คัลแลนคิดถึงทุกคนครับคัลแลนคิดถึงทุกคนครับ
เอาความคิดถึงมาส่งด้อมใจฟูทุกคนนะคะ เครดิตจากกาฬสินธุ์ อี พี หนึ่งค่ะ เป็นคลิปแห่งความสุขไม่เกินจริงค่ะ ปล่อยออกมา สาม วันนะคะ ตอนนี้ยอดวิวไปที่ หนึ่งล้านหกแสนวิวแล้วนะคะ ทุกคน สำหรับใครนะคะที่ดูนะคะ อยากจะบอกว่าต้องเป็นเหมือนกัน ดูไปหัวเราะไปตลอดทั้งคลิปแน่นอน
เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรนะ
เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นตาจองศักดิ์หัวเราะได้สุดๆขนาดนี้ค่ะ ก่อนที่ทริปกาฬสินธุ์ อี พี หนึ่ง จะออกก็มีดราม่านะคะ เนื่องจากว่าคลิปปล่อยช้ากว่าปกตินะคะ ทุกคนก็มีการถกเถียงกันและก็มีดราม่าไปถึงอิงอิงนะคะ ทุกคนค่ะ แต่หลังจากปล่อยคลิปก็ดับทุกดราม่าค่ะ ทุกคนความยาวคลิป หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ ใส่ซับ สี่คน สี่สี่นะคะ ทุกคนค่ะ ตัดต่อออกมาได้สนุกมากๆ ดู หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ รวดเดียวไม่มีเบื่อ หัวเราะได้ทั้งคลิปเลยค่ะ ขอชื่นชมอิงอิงนะคะ ทั้งสี่คนทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ รวมถึงเบื้องหลังอย่างอิงอิงด้วยค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าทริปนี้นะคะ มิตรภาพของทั้งสี่คนทำให้ทุกคนที่ดูนะ ทั้งอบอุ่นใจและมีความสุขที่สำคัญนะคะ คือฮามากค่ะทุกคนหลังจบทริปกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้ข่าวว่าพี่จองไม่สบายค่ะ แล้วคัลแลนเองนะคะ ก็เดินทางกลับไปหาออมม่าที่เกาหลี คลิปนี้ก็คือตอนที่กลับจากกาฬสินธุ์แล้วพี่จองน้องแดนคัลแลนไปส่งคุณแม่จูดี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าพี่จองนะจะดูหน้าซีดๆนะทุกคนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้พี่จองก็น่าจะหายดีแล้วล่ะค่ะ เพราะหลังจากที่ได้ข่าวว่าพี่จองไม่สบายอีกประมาณ สองถึงสาม วัน พี่จองก็มาลงรูปภาพคู่กับแมวเหมียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องไปดูที่การตอบคอมเมนต์ของพี่จองค่ะ เพราะลีลาการตอบคอมเมนต์ของพี่จองไม่ธรรมดาเลยล่ะ และก็ดูจากการตอบคอมเมนต์แล้วก็น่าจะหายป่วยแล้วล่ะค่ะทุกคน และล่าสุดค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยไม่มีคัลแลนไปสักพักประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ตอนนี้นะคะคัลแลนบอกว่าที่เกาหลีหนาวมากนะคะ จะต้องรีบกลับมาประเทศไทยซะแล้ว โดยล่าสุดนะคะ คัลแลนได้อัปเดตภาพหล่อๆเท่ๆ พร้อมแคปชั่นว่าหนาวเกินกลับดีกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางคัลแลนก็ได้อัพรูปนะคะ ตอนที่อยู่ที่เกาหลีค่ะ แล้วพี่จองก็ได้เข้าไปถามนะคะว่าช่วงนี้อากาศหนาวไหม ซึ่งคัลแลนก็ตอบพี่จองนะคะ ในคอมเมนต์ว่าหนาวเกิน ไม่ว่าตอนนี้คัลแลนจะลงรูปภาพอะไรนะคะ ก็จะมีคนมารับสมัครแกะกุ้งให้คัลแลนทั้งนั้นเลยและระหว่างที่อยู่เกาหลีนะคะ ก็คือการตอบคอมเมนต์ของคุณวิชิตของเราจะดูแพรวๆมากเลยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าคิดถึงประเทศไทยหรือว่าเหงาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
ผมเหมือนกันครับ คิดถึง ปักวันมาก
เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไร